ผ่านพ้นไปแล้วกับครึ่งแรกของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไปชมข้อมูลยอดขายรถยนต์ในตลาดสหรัฐอเมริกา โดยโมเดลส่วนใหญ่จะมีตัวเลขเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะครับ แต่ไม่ใช่กับเจ้าตลาด Ford F-Series ซึ่งมีหลายปัจจัยมาเกี่ยวข้อง ทั้งการขาดแคลนชิปเซมิคอนดักเตอร์ รวมถึงการระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่องครับ เราไปดูรถยนต์ ยี่สิบห้า คันแรก ที่มียอดขายสูงสุดในสหรัฐอเมริกา ครึ่งแรกของปี สองพันยี่สิบเอ็ด กันครับ มาเริ่มจากอันดับ ยี่สิบห้า คือ Honda Pilot เจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อยหกสิบ คัน เพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีก่อน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และจะมีการเปิดตัวรุ่นใหม่เร็วๆนี้ หลังโมเดลดังกล่าวขายมาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก อันดับ ยี่สิบสี่ Nissan Sentra เจ็ดหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบเก้า คัน ยอดขายเพิ่มขึ้นมากถึง เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากการปรับปรุงผลิตภัณฑ์ใหม่ และยังแซงหน้ารุ่นพี่ในค่ายเดียวกัน อย่าง Nissan Altima ด้วยนะครับ อันดับ ยี่สิบสาม Chevrolet Traverse แปดหมื่นสามพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด คัน เพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อันดับ ยี่สิบสอง Hyundai Tucson แปดหมื่นสามพันห้าร้อยสิบเจ็ด คัน เอส ยู วี ขนาดเล็กจากเกาหลี ที่มีดีไซน์ค่อนข้างโดดเด่น ส่งผลให้ลูกค้าชื่นชอบมากขึ้น พร้อมยอดโตขึ้น สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อันดับ ยี่สิบเอ็ด Ford Escape แปดหมื่นห้าพันเก้าร้อยสี่สิบสอง คัน ยอดขายเพิ่มขึ้นจากปีก่อนเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น จากการมาของ Bronco Sport ที่มีความสดใหม่และน่าลองใช้มากกว่า จนครึ่งแรกของปีนี้ทำยอดได้ หกหมื่นห้าร้อยสิบสี่ คัน หลังจากเปิดตัวขายได้ไม่ถึง หนึ่ง ปี อันดับ ยี่สิบ Subaru Outback แปดหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสิบเก้า คัน ซึ่งเติบโตจากปีก่อนถึง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อันดับ สิบเก้า Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ เก้าหมื่นสองพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด คัน ยอดขายเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อันดับ สิบแปด Subaru Forester เก้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยหกสิบห้า คัน ถือว่าเป็นรถที่ขายดีที่สุดของ Subaru พร้อมยอดขายโตขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ อันดับ สิบเจ็ด Jeep Grand Cherokee หนึ่งแสนเจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ คัน ยอดเพิ่ม สิบสองเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อน อันดับ สิบหก Honda Accord หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเจ็ด คัน เพิ่มขึ้น ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จากปีที่แล้ว อันดับ สิบห้า Ford Explorer หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด คัน เพิ่มขึ้น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อน อันดับ สิบสี่ Jeep Wrangler หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยหกสิบหก คัน ด้วยการมีตัวเลือกที่หลากหลาย ทั้งการเพิ่มเครื่องยนต์ดีเซล วี แปด ทำให้ยอดขายโตขึ้น ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ อันดับ สิบสาม Chevrolet Equinox หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยหกสิบหก คัน เป็น เอส ยู วี ที่มียอดขายลดลงนะครับ ก่อนการปรับโฉมจะเปิดตัวในปีหน้า อันดับ สิบสอง จี เอ็ม ซี Sierra หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันสี่ร้อยสิบสอง คัน เพิ่มขึ้น ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนเวอร์ชัน เอช ดี บรรทุกหนัก เพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันดับ สิบเอ็ด Toyota Tacoma หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันสองร้อยเก้าสิบหก คัน ยอดขายเพิ่มขึ้น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ และเป็นผู้นำในตลาดปิกอัพมิดไซส์ อันดับ สิบ Toyota Highlander หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันสามร้อยแปดสิบ คัน จากการมาของโฉมใหม่ ส่งผลให้ยอดขายเติบโตขึ้น แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ อันดับ เก้า Honda Civic หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบหก คัน เป็นยอดขายจากโฉมที่แล้ว และโฉมปัจจุบันรวมกันนะครับ เพิ่มขึ้นจากปีก่อน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันดับ แปด Toyota Corolla หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด คัน ยอดเพิ่มขึ้น สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ อันดับ เจ็ด Toyota Camry หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คัน ยอดเพิ่มขึ้น สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อันดับ หก Nissan Rogue หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพันสองร้อยแปดสิบเก้า คัน โฉมใหม่ช่วยดันยอดขายมากขึ้นนะครับ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อน อันดับ ห้า Honda ซี อาร์ วี สองแสนหนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คัน ยอดเพิ่มขึ้น ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ อันดับ สี่ Toyota ราฟ โฟร์ สองแสนสองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า คัน ซึ่งเป็นผู้นำด้านยอดขายของ Compact Crossover อันดับ สาม Chevrolet Silverado สองแสนแปดหมื่นหกพันสี่ร้อยสิบ คัน ตัวเลขเพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ อันดับ สอง Ram Truck สามแสนหนึ่งหมื่นสามพันหกสิบแปด คัน ยอดขายเติบโตขึ้นต่อเนื่อง ตั้งแต่ช่วงไตรมาสที่ หนึ่ง ของปี และมีการขายมากขึ้น ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และอันดับหนึ่งคือ Ford F-Series สามแสนหกหมื่นสองพันสามสิบสอง คัน แม้จะยังสามารถรักษายอดขายได้อันดับหนึ่ง แต่ตัวเลขลดลงจากปีก่อน หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากการขาดแคลนชิป ที่กำลังเป็นปัญหาทั่วโลกณตอนนี้